วันนี้จะมาสอนวิธีการเล่น map นะ โหลด map กัน โหลดโปรแกรมตัวนี้มาก่อน ที่เลื่อนอยู่โหลดได้ใน Play Store ชื่อมันมีว่า MINEMAPS MINEMAPS นะกดเข้าไปเลย มันก็เหมือนรูปร่างมันก็เหมือนแต่ง skin นั่นแหละแต่มันใช้เน็ตนะ ต้องเปิดเน็ตด้วย มันเป็นเหมือน map ฮะ ต้องดูก่อนว่ามัน map อะไรบ้าง สมมติคุณจะเอา map นี้ นะ เอ้ย อย่าไปกด มันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม กดติดตั้งนะ แล้วก็มันจะรอโหลดอยู่นะ รอสักครู่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ใครที่อยากจะอัดคลิป ก็ เดี๋ยวจะอัดให้นะ ว่าโปรแกรมอัดคลิปคืออะไรต้องตั้งค่ามันยังไงนะ จะอัดได้ช่วงนี้รอมันโหลดก่อนนะ จะตัดไปเลยก็ได้ ต้องรอ โอ้ย โอ้ยช่วงนี้เป็นหวัดนะ ขอโทษนะอะไรวะ เดี๋ยวกำลังโหลดอยู่นะครับ โหลดก็เร็วใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ปิด Wi-Fi เปิดทำไมวะ เดี๋ยวอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว มันเป็น map เล่นได้นะ ใครที่ว่ายังเล่น map ไม่เป็นต้องไปหา map ยากๆอะไรแบบเนี้ย คือไม่ต้องอะโหลดโปรแกรมตัวนี้มาก็เพราะว่า มันง่ายมากเลย ให้กดโหลดแล้วกดเปิดแค่นั้นก็ได้ map มาแล้ว มันง่ายมากเลยอะ มันง่ายจริงๆสำหรับ map นี้ Minecraft เวอร์ชันอะไรก็ได้นะ โอเคจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอก่อนนะ จะเสร็จแล้ว มันกำลังเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนโหลดแป๊บเดียวเนี้ย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวสิ พอมันโหลดเสร็จแล้ว มันจะขึ้นกับเล่นแล้วก็ให้โหลดต่อนะ กดเล่นไปเลย มันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้า Minecraft นะ แล้วมันจะมีอยู่หนึ่งเซิร์ฟนะ ที่แปลกกว่าเพื่อนก็เข้าเลย เซิร์ฟนั้นตอนแรกมามันจะไม่มีชื่อนะ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ คนละ map กันเลย เนี่ย map เนี้ย นี่ฮะก็เป็น อันนี้ผมไม่ได้สร้างนะ ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะ ฝากกันด้วยนะ กดสับตะไคร้หน่อย อยากคนดูถึงล้าน กดสับตะไคร้ ขอให้ถึง600กรี๊ดแตกทั้งบ้านให้ดูอะ